เสร็จแล้วค่ะ เครป
ค่ะ น่ากินมาก
ลูฟุส ไม่รู้ว่าใช้ได้ไหม อันนี้แป้งที่ทำมาจากวิตามิน
นี่เหรอคะ
ใช่แล้ว
อีกแล้วเหรอทำไมเขาทำได้ทุกอย่าง
อีกแล้ว <laughs> ทำได้หมดเลยไม่อ้วนไง ความรักทำให้คนตาบอดเชื่อไหมอะคำเนี้ย
จริง แต่ไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเองนะคะไม่เลยแต่ว่าจะเกี่ยวกับเพื่อนเรารู้สึกว่าเตือนแล้ว
อืม ไม่ฟัง
ไม่ฟังค่ะ
ระวังกลายเป็นห้องๆนะ
<laughs> จริงหมายถึง
<laughs> พี่ผมเคยเจอแล้วนะห้องๆอ่ะ
จริงเหรอคะ
อืม เตือนแล้วแบบว่ามาปรึกษาแล้วเราก็ให้คำแนะนำไปเสร็จปุ๊บ เขาจะเลิกจะเลิกกันเสร็จปุ๊บมันดีกันอย่างเงี้ยเราก็เอ้าไงเนี่ยงงกันเนี่ย
แล้วก็โทษเราเลย
เราก็มาโทษเรา ไม่ไม่ได้โทษหรอกแต่ว่าเราก็รู้สึกแบบอะไรอ่ะ ก็คนไม่ดียังกลับไปอีกอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมอืมอืม
แล้วน้อง kratae เชื่อเรื่องพรหมลิขิตไหมคะ
ไม่ไม่ทราบเคยเคยจะเชื่อแต่ว่าไม่ไม่รู้ว่าอันไหนคือความลิขิตของตัวเองอะค่ะก็เลยไม่มีอะไรที่แบบที่มาแนะมาเขาเรียกว่าอะไรอะมาเป็นหลักฐานว่ามันถูกต้องว่ามันมีจริงๆอะไรเงี้ย
อืม ว่ามันมีจริง
ใช่
แต่พี่ผมพี่ผมว่าพี่ผมเชื่อเออเหมือนกับการที่คนสองคนมาคบกันอ่ะ มันไม่น่าจะมาเจอกันได้อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนทำบุญด้วยกันมาก่อนอย่างเงี้ย
เออพี่ผมพี่ผมเชื่อตรงนี้นะทำบุญหรือทำเวรทำกรรมด้วยกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหถ้าเกิดว่าปีเอ้ยชาตินี้เราทำบุญกับคนเยอะ
มาเลยชาติหน้า
ๆชาติ
<laughs> เล่นคอนเสิร์ตเลยอะ
<laughs>
<laughs> เจอทุกคนในคอนเสิร์ตเลยอะอืมและเปรียบเทียบความรักของน้อง kratae สมมติว่าให้เป็นรถรถยนต์เห็นชอบความเร็ว
อืม
เป็นรถอะไรดี
อืมชอบรถเก่าแล้วก็เอามาตกแต่งให้มันดูไม่ได้ทำตกแต่งให้มันดูใหม่แต่ตกแต่งให้มันดูคลาสสิกกว่าเดิมชอบรถแบบเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เก๋ ที่ไม่ค่อยมีไม่ค่อยซ้ำ
ไม่ค่อยซ้ำใช่แต่ก็จะเป็นคนที่เวลาซื้อรถปุ๊บเนี่ยวันแรกก็จะต้องเอาไปแต่งเลยนะ
อ่า ฮะ
<laughs> จริงๆแต่เป็นคนโรคจิตอะค่ะแต่ว่าก็จะได้
โหลดแป๊กเลยอย่างเงี้ย
ก็โหลดแล้วก็ทำหลายอย่างอะค่ะคือแม็กนี่ต้องเปลี่ยนเลยเป็นคนโรคจิตมากรถทุก
อืม อืมอืม
รถที่ผ่านมาที่ออกมาก็จะเปลี่ยนหมดเลยแม็ก
เปลี่ยนแม็กเป็นเป็นความชอบไง
มันเหมือนแบบมันเป็นสไตล์ของตัวเองแล้วก็เราออกมาแล้วก็เราเห็นรถเราแล้วเราอยากขับอะอะไรอย่างเงี้ยก็จะแต่งแต่งแหลกอะค่ะแต่งเหมือนผู้ชายแต่งรถอะค่ะ
อืม อืมอืม จริงเหรอเปลี่ยนเบาะเลยอย่างงี้
จริง ไม่ถึงขนาดเปลี่ยนเบาะข้างในนี่จะไม่ไม่เปลี่ยนอะไรเลยค่ะ
<laughs> แต่ว่าแต่งข้างนอก
ข้างนอก
เพิ่มมูลค่าไงอืม
สวยๆอืมใช่
ให้กับรถตัวเอง
ใช่
และอย่างแบบว่าเขาบอกว่ายิ่งทะเลาะกันมันทำให้เรารักกันมากขึ้นนะก็แต่ว่าเชื่อไหมคำเนี้ย
ไม่อาจจะไม่ได้รักกันมากขึ้นแต่ว่าเข้าใจกันมากขึ้นป่ะใช่ไหม
เคยไหมแบบทะเลาะทะเลาะทะเลาะแล้วก็เอ้ยเออโอเคนะดีขึ้นอะไรเงี้ย
ดี ดีขึ้นก็แบบมันจะได้ตกลงกันไงคะว่า
อืม
แบบนี้ไม่โอเคนะแบบนี้
อืม โอเค
ปรับเข้าเข้าหากันนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออแต่ไม่ให้เปลี่ยนเนาะ
ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ
ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นตัวของตัวเอง
ถ้าบังคับ ถ้าเกิดว่าบังคับเปลี่ยนมากเนี่ยก็แต่ว่ามันก็ไม่ work เขาพยายามจะเปลี่ยนแต่เราจะรู้สึกว่า
อืม
นี่พยายามจะเปลี่ยนใช่ไหม <laughs> ผู้หญิงเนี่ย
<laughs> เป็นอย่างเงี้ย
<laughs> เป็นอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามจะเปลี่ยนใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกทุกอย่างมันไม่โดนใจหมดเลยค่ะ
เออเป็นอย่างเงี้ย เออ
เอออย่าเปลี่ยนดีกว่าเป็นตัวของตัวเอง
เออชอบที่จะเป็นแบบนี้ก็ให้เป็นอย่างนี้ไปอย่างนี้
ใช่
แล้วอย่าง Love Is ของน้อง kratae ล่ะคะ
เอ่อคือความความเข้าใจกันนะคะ
อืม
เข้าใจกันแล้วก็ใส่ใจดูแลกันแค่เนี้ยคือก็ก็พอแล้ว
ขอแค่เข้าใจแล้วก็ดูแลกัน
ใช่
อืม
นี่ พอต่อไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นความรักเองอะไรเงี้ย
อืม
อืมเพราะเรารู้สึกว่าว่าเฮ้ย โอเคอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่ารักเขาเองอะไรเงี้ย
อืมอันนี้ก็เป็นแบบว่ามุมมองความรักของน้อง kratae นะคะวันนี้ก็แบบสนุกสนานเฮฮาเลยอ่ะ
ได้แต่ได้ความรู้เยอะเดี๋ยวขอ
<laughs> มีความรู้อะไรบ้างเนี่ย
อยากอยากคบแบบ นานๆมั่ง
นานๆหรอ
เมื่อไหร่จะแต่งงานนะคะหรือว่าแต่งแล้ว
อีกยังน่าจะอีกไม่นาน
นึกว่าหนูตกข่าว อีกนานเนาะทำไมอะคะ
<laughs> ยังไม่นานไม่นานมึงมึง <laughs> อย่างงี้เดี๋ยวแต่งแล้วว่ากันนี่
อ่าไปด้วยนะการเชิญหนูด้วย
อย่างงี้ อ๋อได้เลยได้เลย
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวปรากฏว่าน้องแต่งก่อนเฉยเลยเอ้ย
เฮ้ย ถ้า kratae แต่งก่อน kratae ว่ามีปีเนี้ยแหละ
<laughs> ไม่ทันแล้วล่ะอย่างงี้
ไม่ทันแล้ว
โอเคนะคะวันนี้ก็ต้องปล่อยตัวน้อง kratae นะคะกลับบ้าน
ครับ
พักผ่อนแต่วันนี้อาหารเป็นไงบ้างอ่ะ
อร่อยมากขอบอกไม่ได้ชมไม่ได้ชม
จริงนะ โอ้ยขอบคุณมาก
ไม่ได้ชมพูดถูกไหมเนี่ย
เออ
<laughs> ไม่ได้ยอ
<laughs> ไม่ได้ยอ
อร่อยอร่อยค่ะอร่อยเลย
ขอให้น้อง kratae นี่มีผลงานดีๆเรื่อยๆเลยเยอะๆมีหนังออกมาตลอด
ขอบคุณค่ะ ตลอด
มีละครด้วย
โอ้อยากเล่นมาก
เดี๋ยวรอดูนะรอดู
อยากเล่นมากค่ะ
อืมอืมนะก็ยังไงก็ผู้จัดก็ติดต่อได้นะคะ
<laughs> เดี๋ยวจะไปเป็นตัวร้ายแข่งกับ พี่อ๋อม
<laughs> ยอมแพ้เลย <laughs> โอเคโอเควันนี้ต้องปล่อยตัวน้องไปละขอบคุณมากๆเลยนะคะ
<laughs> โอเค ได้ค่ะ ขอบคุณพี่อ๋อมมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ว่ารายการยังไม่จบเพียงแค่นี้ค่ะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวสบายๆในสไตล์ lovetaurant ค่ะไปชมเลย กินเที่ยวสไตล์ lovetaurant อาทิตย์นี้นะคะออมยังพาคุณผู้ชมเที่ยวกันอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเหมือนเดิมเลยค่ะ
Mais de plus belle, et n'en est pas pour moi.
คุณผู้ชมค่ะถึงแล้วค่ะนี่เลยตลาดท่านาค่ะแหมถึงแล้วถ้างั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเดินเข้าไปดูดีกว่านะคะว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างไปเลยค่ะ
Et je fais oh, et je fais ah.
ตลาดท่านาหรือตลาดนครชัยศรีอยู่ในตัวอำเภอนครชัยศรีค่ะเป็นตลาดโบราณย่านชุมชนริมน้ำที่น่าท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งเลยค่ะคุณผู้ชมบริเวณรอบๆตลาดท่านาแห่งนี้บ้านที่อยู่อาศัยหรือร้านค้าต่างๆเนี่ยนะคะจะเป็นอาคารเก่าสร้างด้วยไม้ซึ่งได้อนุรักษ์เอาไว้ในรูปแบบเดิมค่ะมีสภาพเป็นตลาดโบราณย่านชุมชนริมน้ำค่ะเป็นแหล่งรวมของกินของฝากอย่างดีเลยค่ะไม่รอช้าค่ะเดี๋ยวขอเดินลุยตลาดนี้ก่อนนะคะ
Mais qui en disent long En voyant
คุณผู้ชมคะที่ตลาดท่านาแห่งนี้นะคะ ก็ดูสิคะบ้านเรือนเนี่ยน่ารักร้านก็น่ารักมากๆเลยนะคะน่าเดินมาก แล้วก็มีร้านพวกขายของเก่านะคะ เยอะแยะมากมายค่ะ แล้วตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าร้านนี้เลย นี่เลยค่ะเขาบอกว่ารับซื้อของเก่าแล้วก็ขายด้วยนะคะ ตั้งแต่นี่ยันนี่เลยค่ะนั่นรูปอะไรคะสากกระเบือใช่ไหมคะอันนั้นเรือรบถูกต้องค่ะ <laughs> ถ้างั้นเดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในเลยดีกว่านะคะ
Merveilleux qui me donne le frisson. C'est si beau, ces petites sensations, ça vaut mieux qu'un million. Tellement, tellement, c'est
จะบอกว่าเจ้านี้เนี่ยดังมากเลยนะคะ เพราะว่าคนกรุงเทพเนี่ยมาเที่ยวเนี่ยต้องซื้อกลับบ้านซื้อเป็นเป็นของฝาก คุณพี่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่กล่องไว้ เปิดกล่องไว้นะคะ พอเย็นปุ๊บให้ปิดให้แน่นเลยนะคะ เก็บไว้ได้ พรุ่งนี้เช้ายังกรอบเลยอืม โอ้โห ได้ของกลับบ้านเต็มเลยค่ะ นี่ของฝากด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ สนใจที่อยากจะมาเที่ยวมาพักผ่อนในสไตล์แบบว่าไทยย้อนยุคนิดนึงนะคะ มาได้เลยค่ะที่นี่ค่ะ จังหวัดนครปฐมตลาดท่านานะคะ รับรองเลยว่าได้อิ่มกับบรรยากาศน่ารักน่ารักแบบว่าไทยโบราณนะคะ แล้วก็ได้มีร้านน่ารักน่ารักแถมอาหารก็อร่อยอีกต่างหากนะคะ แต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ เจอกับอ๋อมได้ใหม่นะคะ อาทิตย์หน้าแต่ว่าจะพาไปเที่ยวไหนนั้นต้องติดตามอาทิตย์หน้านะคะพบกับอ๋อมได้ใหม่นะคะ ในรายการ Love Salon ทุกวันอาทิตย์เที่ยงครึ่งนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าเปรียบความรักเป็นรถยนต์ น้อง kratae เปรียบเป็นรถแบบไหนคะ และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ เขาบอกว่าคนที่มีแก้มอ่ะ เขาเรียกว่าน่าจะเด็กตลอดเวลา
จริงเหรอ
เจ๊เจ๊จริง ไม่หรอก พี่อ๋อมตอนเด็กมีแก้ม ตอนนี้ก็ยังมีอยู่
ก็เลยหน้าเด็กอ๋อจะบอกว่าหน้าเด็กตลอดเวลา
ก็เลยหน้าเด็ก เพราะเรามีแก้มเหมือนกัน
เออ
นะคะ